คุณปูมา บ่เข้าได้ลูกพี่ เดี๋ยวมอไซค์ มอไซค์มา เดินหน้า เดินหน้า เดี๋ยว เราแต่งให้ใหม่ก่อน เดี๋ยว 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 เดี๋ยวลูกพี่ เดี๋ยว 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 สิไปทางซ้ายอีกลูกพี่
ฮะ
สิไปทางซ้ายอีก สิไปทางซ้ายหลายๆ ไปอีก อีก อีก ไปอีก อย่าฟ้าวหัก ไปอีก เออ ไป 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 โอ้ หน้ามา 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 หน้ามา
บ่ได้ บ่ได้ บอกว่าบ่ได้ บ่ได้
มันต้องไปซ้ายอีกหลายๆ มันต้องไปซ้ายอีก บ่มันสิไปทางซ้ายอีก มันสิได้ดิน มันทั้งหุ่นทั้งแกน มา ยังหลุดอีก เต็มคาราเบลเลยพี่น้องงานนี่ สงสัยสิได้ดำนี่แหละลูกพี่ บ่มันอัน แฮงเอามาใส่แฮงอันขึ้นหลายไหม
เออ มันเข้าบ่ได้
มันเบิดแฮงแต่ มันเบิดแฮงแต่ปากทางฮะ ใส่
นี่ล่ะ
ท่อน้ำไม่ใส่
ใส่อยู่ล่ะ
บ่ เอาแต่หน้าเทิงมันนี่ไม่ออก เพราะว่ามันตันนะแม่ เพราะว่าดันดอกจักหน่อยมันพอนบ่ตันนะ มันเศร้ายุบลงแม่นบ่นี่ มันยังหลุดอีกลูกพี่ สโลว์ลูกพี่ สโลว์ โอ้ ยกเลย ยกเลยลูกพี่
ข้างในก็ลง
ยกเลย
จับล้อ
จำดุมแล้ว ยกขึ้นซ้ำบ่บ่ เออ ขึ้นแล้ว ดีด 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 ดีดขึ้นพร้อมแล้วพี่ ลงก่อน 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 ดีดขึ้นพร้อมเลยไป เลย เอาตัวต่ำไปสิพ่อ ไป อีก พอ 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 ยกเลย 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 บ่ ดันไปซื้อป๋า ดันไปซื้อ เอาดันไปซื้อกับพ่อ เออ พ่อ ยกเลยพี่ ยกเลย ยกเลย
ไอ้มันขี้น้อยนึงอีกน้อยนึง ขี้ได้
รุดแล้วคันเร่งอะไรคันเร่งรุดอีกแล้ว เดี๋ยวมันให้มันเครื่องผ่านจังหน่อยเดี๋ยวมันดันเด้ ลงยังไง พอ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  พอพอพอ กามันเหงือกขึ้นจังหน่อยพอดีแล้ว
นั่นดึงก็ใส่
ว่า ไปแบบนี้ เลยยกไปเลย เลยขึ้นเลย ไปแล้วว้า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 ว ลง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 
ก่อนมันจะลบจะลบจะลบ
มันหลุดฟ้าไทยทั้งมีกระหลุด เดี๋ยวรถไถดันซอยก็ออกแล้ว เดี๋ยวเขาดันซอย ดันมุมนี้ไป เดี๋ยวเราดันซอยมันเอียงหลายเดี๋ยว เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว เขาได้ไป
โลกเขาเนี่ย
สโลว์ว่าเขาตีขึ้นยังไง
คันเร่งมันหลุด
โอ้ย
มึงเบียร์กับคันเร่งสิเนาะ
ยกไว้ยกไว้กันดีๆเอายางกันเอา
แน่น
ฮะ
ยกไว้กัน
ยกหัว
เอาเบี้ย
ดีๆยางกันเอา
ไอ้มือใหญ่เนาะจกจัก
ยกไว้ยกไว้
ผลมัดไปอยู่กับลวดมัดมันลวด
หวานเครื่องก่อน
กันหัวอย่างมันลงมาเที่ยงอีกล่ะ
โอ้ว่าถ้าปืนถือได้ก็จะล็อกกันได้หัว
มันลันปวดไปนึงแม่ลูกพี่มังหัน
อย่างลัน
แล้วมันลันยามันงวยเนาะ
เออมันสิงวย
บนโยงนึงมันจะขึ้นแล้ว
บ่มันเอียง
ไว้มันเอียงมันดินลันปวดไปนึงเนาะ
แปะอันแปะสิงวยแล้ว ถ้าบ่จอดนี่คืองวยต่ำเลย
เห็นบ่ ถึงของไงนี่ไม่หลุดออกไว้
เอามัดใส่กันเบิดนะ
เอายางให้ดู
ได้ไป
เห็นบ่เป็นใหญ่เก๊อยู่ในนี้
มือมันมือแมคโครเนาะเด้เข้าไปก็ได้
เต็มมือพอดี รูปได้อยู่ตัวมัน
เดี๋ยวตาใด
มันมือแมคโคร
มันเข่าแล้วด้วย
เอา
เขาเลี้ยวมันจะว่ามัดมันมัดหนักมือใหญ่มัน
โอ้หอยให้ยับทีเดียวอะ
ใส่หวังมันอยู่เยอะนี่
ต่อยืดจะได้
ฮะ
เอ้ยอันนี้เล็กก็รอดหน่อยอยู่นี่
นี่แหละครับเล็กกัน เล็กก็เล็กเนี่ย
มัดใส่ไว้บัดนี้
มันนึงไปดีทั้งโน้นน้องก็เอียงทั้งนี้ตัวมันดี
ฮะ
มันนึงไปดีทั้งมันโน้นเนาะ
ดีทั้งนี้ล่ะก็ดีทั้ง
บ่ดีทั้งพี่แหม
นี้ล่ะว่าหันก็ได้
มิดทั้งนี้บ้านนี่
ดีทั้งพี่
ขึ้นได้ละบ้านนี่
ยาวค่าเกียร์ลูกพี่
อย่าด้วย
เว้ย
เอา
เดี๋ยวให้เราเข้าเกียร์ก่อน ยกดำก่อนนะ ยกดำซะก่อน ยก
เบียร์พวกลูกเบียร์
อืม ไปบ้านนี่ ไปบ้านนี่ โอ้โอ้หนีได้หนีได้ หนีได้ได้หนีหนีหนี
นี่ ตอนนี้
หนีหนีหนี เออ โอ้ย ยกเลยพี่ยกเลย ยกเลย ไปไป เออ รถสีแดงเอาไปมืออยู่บ่ได้เด้อต้องแล่นหนีเด้อต้องแล่นหนีเด้อ ห้ามไปเอามือด่าไปบ่อยู่เด้
เอา
เปเล็ดเด้
มาตามรถไถลงกัน
เอา
มาตามรถไถลงกัน
โอ้ย
ไปมาตามรถไถลงกัน
โอ้ยออกได้อยู่
เที่ยกันทั้งยืนอยู่ใกล้
มาใส่เอาไม้มาใส่
เออ
เบอร์เอาไม้มาใส่
ยกดู ไป
ตามรถไถลงกันเลย
เอาลงลงลงเอายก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 
อันนึงมา เอาไปอีกอันนึง หน่อย เออ
วางดู
ใส่อีก แล้วสิออกมา
เอาใส่แล้วละ
ตำเข้าไปมานั่นแล้วคนเอา
ไป มือตัวแนวเลยหาแต่แนวเด้อเถอะเว้ยหาแต่แนวให้ไทยเด้อเถอะเว้ย ผู้ตายกระเบื้องเพิ่นกระแตกเพราะกระเบื้องเพิ่นแล้ว
ก็ตามหน้าที่ไปตลอด
ต่ำบ่ไปเดี๋ยว
ท่านมาถามมาท่านใด
ถามมาท่านใด
ถามมาบ่ได้มาหันค่าทีนึงอะเด้ มาเลยมาเลยขามมาเลยไป
เปลี่ยนซะบัดนี้ ลงเส้นได้นะ
มาเลยครับเลย โอเค แทงห้างเหลือขั้นหนึ่งที่ฟังเหลือเด็กกล้า เหลือจะเด็กกล้านะ ระวังเด้อปลาข้างหลังเด้อ บ่คือดอก เด็กกล้าทั้งไหนเท่หนทางวะ เด็กกล้าทั้งไหนเด็กข้าทั้งไหนเท่หนทางวะ
ไม่ว่าข้าจะถ่ายแข็งแล้วเนี่ย
แม่นบ่
งานข้าจะถ่ายก็สบายหมดละ
แห้งก็มูแห้งก็มูเลยบ่ติ จะไปดุมดอกหลายๆ
มันมีห
บ่มันต้องปูลงไปอีกเลยเนาะ
ลายไปแล้ว
ฝาดเนี่ย ฝาด
มันได้เบิดแห้งตั้งแต่วิทย์กันวิทย์
ต้องบีบก็ต้องเปิด ประมาณเนี่ยปูขึ้นประมาณเนี่ย
แม่น
มันไม่แข็ง
มันไปเบิดบ่องแต่มันวิทย์ปูนนี่มันลมบัวมันก็เบิดได้แห้งมันลดนี่
แรกเด็ก
ปู ไป
แรกเด็กเรียบ
อืม อืม ดันปูมาอีกบอกแล้วปูมาข้างหน้าเลย
ว่าเหลือขั้นสุดท้ายแล้วเอาแบบดันโค้งลง
ฮะ
เอาเป็นไงสิกับเกียนมันโยนไป มันว่ามันหนวดลงไปเลย
สิมาอีกบ่นี่
มากกันอีกหลายมือเยอะแล้ว
ว่า อีกหลายมือมาก
เวลาบัดมาวันนั้นบอกเขาแล้วไปอยู่
มันมาเรียนที่ วนมาเบิ่งมันเกียนยังว่ามีไง
อืม ซ่อมมันเรื่อยๆติ
ก็ได้หกล้อมา
มันจะมันบ่มันมีไงกันคิด
เมื่อยแล้วบ่เมื่อยซื้อเปลืองน้ำมันพร้อมหมดแล้ว
แม่เจ้าเบิ่งอยู่งงางงงาง
กินยังไงมางามเนาะ มีกันนะ
มันแห้งมากแห้งมากงามเลย ใส่ล้วนๆเนาะ
นี่พอดีเลยนี่มันเป็นปนเหลียงอยู่อันซุ่มเหลียงๆยังดีใจได้กินได้งามลงมายัง
ปิวพัดนี้พัดนี้เบิดเตี่ย
แม่ของผู้จัก
พัดนี้เบิดบ่
ว่าได้ แต่ว่ามันงามหลายเรียกเอาไว้ย่างแดงลูกบ้านแย่งไง
นะคลิปหน้าเจอกันใหม่นะพี่น้องเด้อเจอกับเด็กก้านุ่นเด็กก้ามาแทนคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ